วันนี้นะครับพี่ดิวก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็ใครที่แบบติดตามพี่ดิวนะครับ วันที่ 13 พฤษภาคมนี้นะครับ คนจังหวัดเลยนะครับ ก็ได้มาเลยเป็นครั้งแรกในชีวิต ในรอบอายุแบบ น่ารักน่ารักก็วันนี้นะครับเป็นงานเขาเรียกว่างาน festival เป็น feel แบบ ม่วนแฮงหนองหินนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้บอกได้เลยว่าเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในงานว่าจะสนุกแค่ไหน คนเลยกดแชร์หน่อยครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นงานเขาเรียกว่าหนองหิน festival
ประมาณนะครับพี่แต่จะเรียกว่าหนองหินม่วนแหงนะครับ
หนองหินม่วนแฮงปีแรกใช่ไหมครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ดิวมาในฐานะนักแสดงคายอ้อนะครับ ก็ฝากภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันทุกคน คนเมืองเลยตามมานะคืนนี้นะครับ 13 พฤษภาคม 2568 ครับผม อย่าลืมมาดูคายอ้อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ว้าว โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ ดีมากเลย งานใหญ่มาก เจาะอันนี้ให้พ่อหน่อย และตอนนี้นะครับมา ฮะ และตอนนี้นะครับพี่ดิวก็อยู่ที่ บรรยากาศงานนะครับหนองหินม่วนแหงนะครับ ที่จังหวัดเลยครับทุกคน บอกได้เลยว่าค่ำคืนนี้อลังการแน่นอนครับ ทุกคน มีร้านค้าร้านอาหารนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ดิว present ให้ดูนะครับสำหรับใครที่อยู่จังหวัดเลยนะครับ ก็มาได้นะครับ ทุกคน โอ้โห อลังการมาก วันนี้พี่ท็อฟฟี่นะครับ <laughs> พี่ท็อฟฟี่อยากบอกอะไรกับคนเลย วันนี้
ฝ่าวหมาฝ่าวหมา
เปล่ามา
ม่วนหินเนาะม่วนแหงหนองหินปีเดืองฝ่าวหมาพี่น้องม่วนแต่ได้หาแนว
โอเค ทุกคนบรรยากาศคือแบบว่า มา โอ้ยบรรยากาศดี ด้วยนะครับทุกคน อ๋อมาขายที่นี่เหรอครับ แม่ดูกล้องหน่อย2 นิ้ว 2 นิ้วโอเค นี่นะครับ ทีมงานคายอ้อ ว้าวอย่าลืมไปดูคายอ้อนะครับ17 กรกฎาคมนี้นะครับทุกคน ว้าว ตอนนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าค่ำคืนนี้นะครับทุกคนโอ้โห อลังการมาก ใครที่มาจังหวัดเลยนะครับก็มาตามได้นะครับ วันนี้มี ไหมไทยจันตะวัน ครูเต้ยอภิวัฒน์นะครับแล้วก็ทีมงานเขาเรียกว่าม่วนแหงหนองหินนะครับทุกคน ว้าว สนับสนุนโดย แบรนด์ สนับสนุนโดย ทุกคนบรรยากาศในงานนะครับวันนี้พี่ดิวมาอัปเดตนะ นี่มาดิ มากันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆนะทุกคนนะครับ
หลังๆเอวดีเลยนะสวยสุดสวยสุดแล้วว่ามีผู้หญิงคนเดียวได้